เพื่อนคนไหนที่ทำงานสวนและงานโรงงาน การใส่เสื้อกันหนาวแบบมีแขนแบบนี้ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าขยับแขนไม่สะดวก เพราะว่าเสื้อกันหนาวแบบนี้ค่ะ ผ้าไม่ยืด ดังนั้นไอรีนแนะนำให้เพื่อนๆใส่เสื้อกั๊กแขนกุดแบบนี้แทน โดยข้างในเนี่ยก็ให้ใส่เสื้อกักเก็บความร้อนหลายๆชั้น อย่างที่ไอรีนใส่อยู่ตอนนี้ก็ 3 ชั้นนะคะเนี่ย 1 2 สีขาวและ 3 สีดำค่ะ แบบที่ไอรีนเคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเสื้อกักเก็บความร้อนเนี่ยก็จะช่วยทำให้แขนเนี่ยไม่หนาวมากจนเกินไป และยังคงเคลื่อนไหวแขนได้สะดวกเพราะว่ามันทำมาจากผ้ายืดค่ะ ซึ่งในการเลือกเสื้อกั๊กแขนกุดเนี่ยแนะนำให้เลือกแบบตัวสั้นค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นตัวยาวแบบที่ไอรีนใส่เนี่ยบางครั้งอาจจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก ซึ่งก่อนซื้อเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูรายละเอียดของสินค้าก่อน อย่ามองแค่ราคาอย่างเดียว เพราะถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยไม่เหมาะกับงานที่ตัวเองทำแล้วไม่อุ่นเนี่ยก็จะเสียดายเงินเปล่าๆค่ะ ซื้อครั้งเดียวแล้วใช้จนคุ้มน่าจะดีกว่านะคะ โดยในการเลือกเสื้อกั๊กกันหนาวแนะนำให้เลือกดังนี้ 1. งานที่ทำว่าเป็นงานที่อยู่ภายในหรือภายนอกอาคาร ถ้าเพื่อนๆที่ทำงานในที่แห้งหรือภายในอาคาร เสื้อกั๊กขนเป็ดก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเบาและกักเก็บความร้อนได้ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับค่า Down Fill Power ด้วยนะคะ ซึ่งไอรีนจะพูดถึงในข้อที่ 2 ถัดไป ส่วนเพื่อนๆที่ทำงานภายนอกอาคาร เช่น งานสวนที่บางครั้งก็ต้องเจอฝนหรือน้ำค้าง แนะนำเสื้อกั๊กใยสังเคราะห์จะเหมาะกว่าเสื้อกั๊กขนเป็ดค่ะ เพราะว่าขนเป็ดเนี่ยโดนน้ำไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นจะแห้งยาก แถมไม่กักเก็บความร้อนด้วย ต่างจากเสื้อกั๊กใยสังเคราะห์ที่สามารถโดนน้ำได้ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่อุ่นเท่าขนเป็ดและน้ำหนักเยอะค่ะ 2. ค่า Down Fill Power ถ้าอยากซื้อเสื้อขนเป็ด ค่านี้สำคัญมาก ก่อนซื้อควรดูให้ดี ซึ่งควรเลือกที่มีค่าสูงๆ ตั้งแต่ 600 ถึง 900 ยิ่งสูงยิ่งอุ่น แต่ยิ่งสูงก็ยิ่งแพงค่ะ ซึ่งถ้าชอบอุ่นๆเนี่ยให้เลือกค่าตั้งแต่ 750 ขึ้นไป ซึ่งไอรีนเนี่ยได้อธิบายรายละเอียดไปแล้วในคลิปก่อนหน้า สามารถกดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยค่ะ 3. ยี่ห้อควรเลือกยี่ห้อที่น่าเชื่อถือเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ ส่วนใหญ่แล้วจะกลัวเสียชื่อค่ะ ไม่กล้าทำสินค้าที่ไม่ตรงปกตามที่เขียนเอาไว้ จะช่วยทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้นว่าเงินที่เสียไปเนี่ยจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ไม่ควรดูแค่ราคาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีเสื้อขนเป็ดราคาถูกขายอยู่ค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นของที่มีคุณภาพต่ำหรือคุณภาพไม่ตรงตามที่เขียนเอาไว้ ก็ทำให้กันหนาวได้ไม่ดี เช่น เขียนค่า Fill Power เอาไว้ซะสูงเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นตามนั้น ซึ่งยี่ห้อ Uniqlo เนี่ยถือเป็นยี่ห้อที่น่าเชื่อถือและราคาจับต้องได้ ไอรีนไม่ได้ค่าโฆษณาจริงๆนะคะ แต่ถ้าอยากได้ที่ราคาต่ำลงมา ยี่ห้อ Top 10 ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ 4. วัสดุภายนอกของเสื้อ ถ้าเพื่อนๆที่ทำงานภายในอาคาร แนะนำให้ซื้อเสื้อที่วัสดุภายนอกบาง เพราะว่าน้ำหนักเบาค่ะ เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนตัวแต่ถ้าต้องทำงานที่เสื้อมีโอกาสโดนขีดข่วนหรือขาดได้ ควรซื้อเสื้อที่วัสดุภายนอกเนี่ยหนาขึ้นมาค่ะ แต่แน่นอนละค่ะว่าเสื้อก็จะหนักขึ้น 5. อายุการใช้งาน บางครั้งเพื่อนๆอาจจะเจอเสื้อใยสังเคราะห์ที่ตกรุ่นมาหลายปีแล้วเขาเอามาเซลล์หรือเสื้อกันหนาวมือสองที่เก่ามากๆแล้ว แต่ราคาถูกก่อนซื้อเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่า เสื้อใยสังเคราะห์เนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณ 5-7 ปี ส่วนเสื้อขนเป็ดเนี่ยถ้าเก็บรักษาให้ดีมีอายุการใช้งานได้เป็น 10 ปีเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะกันหนาวได้ไม่ดีใส่แล้วไม่อุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรซื้อเสื้อที่เก่ามากๆแล้วนะคะ ซึ่งถ้าอยากซื้อเสื้อแขนกุดขนเป็ดเนี่ยอยากให้อุ่นมากๆ ไอรีนแนะนำค่า Fill Power ตั้งแต่ 750 ขึ้นไป อย่างเช่นของยี่ห้อ Uniqlo ที่ราคาประมาณ 60,000 กว่าวอน แต่ถ้าเน้นราคาประหยัดอุ่นน้อยลงมา ค่า Fill Power ตั้งแต่ 600 ขึ้นไป อย่างเช่นยี่ห้อ Top 10 ที่ตอนนี้กำลังจัดโปรลดราคา เสื้อขนเป็ดแขนกุดเหลือตัวละประมาณ 20,000 กว่าวอน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่สะดวกไปซื้อเอง ทักมาหาไอรีนเพื่อฝากซื้อได้เลยค่ะ